ฮัลโหล กูว่าแล้ว ได้ข่าวจะให้ทืบใครสองตีน
ไม่ ฮะ กูไม่เคยแหลง
แต่ไม่รู้ แต่กูได้ข่าวมา
กูไม่เคยพูดนะ
สรุปให้ทืบใครสองตีนนะ
กูลูกผู้ชาย
เอากี่อันพี่
กูไม่เคยพูด
ก็แล้วแต่กูทืบคนที่พูดนู้น
แล้วนี่วางไม่ได้
แล้วมาพรือนี่
เอา พี่ก้อยชวนมา
เอ้า เอ้ย พี่ก้อยว่า ไม่ต้องปากเคยมา
อ๋อ จริงเหรอ
เออ
อ๋อ ไม่รู้ กูเคยมากันนะ กูมา
อ๋อ
กูเคยมาแล้ว มึงเลยมาถูก
มึงมาตามนะ ไอ้ราก้าวกุมเลย
มันมาตามร่างก้าวกุม อย่าเอาหัวหลุดคอก อย่าเอาแต่ไปมั่วส่วนเพื่อนเนียนหมด นู่นอย่านะก็ตามสินู่น
หรือมา
เดี๋ยวไปยำส่วนนู่นส่วนนี่
แล้วมึงมาใครอะ
ฮะ
มาใคร
มาบางกอแจ๊ะ
เอ้า มากันเหรอ
เอ้า อะไรเดินผ่านอะไรจ๊ะ
เดี๋ยวๆ
เฮ้ย เห็นแป๊บ
เอ๊ะ แป๊บๆ เฮ้ย ใครวะ
พี่ชีพลอกขึ้นมาเจ้าวะ
ฮะ
แล้วมึงมาพรือ
มาพอดีเมื่อกี้ไปรับ โอ้ วันนี้ได้ค่ารถมา 1,000 ก็มา
หรอยนัดนะ
ดูดี ดูดี ไม่
หรอยนัดนะ
ใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่กินเหล้าเบียร์
ปาน
กินเหล้ากินเบียร์
เดี๋ยว เดี๋ยว
มาคิดถึง คิดถึงกันตำรวจจริง ผมคิดถึงตำรวจจริงไง ผมคิดถึงตำรวจจริง ก็กลัวว่าตำรวจปลอมมีไอ้นี่ละเมิดความไอ้นี่ไปเลย
รู้ตัวนะ
รู้ตัว รู้ตัว ผมรู้ตัวครับ ผมรู้ตัว
คือยอมรับ
ยอมรับ ผมยอมรับครับ
เออ
ที่แหลงของจริง มาตำรวจปลอมมาก
ก็แหลงเรื่องจริง ต้องยอมรับมัน ผมมาไป
ใช่ ตำรวจปลอมมาก ผมขอโทษครับ
ได้
แต่ผมแต่งตัวชุดตำรวจ ที่จริงไม่นี่ ไม่ใช่อยากอีแต่งข้างเน็ตนี่ไอ้บอส
สวัสดี สวัสดี
สวัสดี เดี๋ยวทำสวัสดี ทำคอนเทนต์นะ ทำคอนเทนต์ เพิ่นทำคอนเทนต์นะ
หน้าด่านนัด อย่างเขาท่าต่อกันมาเลยนะ
ไม่ได้ทำพรือ ก็ให้ค่าแท็กซี่ 1,000 1,000
อันนะ
นี่ว่าไปบางบ่อ
เจ็ดแม่ เร็ว เร็ว